นโยบายวันนี้เป็นเสาที่สี่นะครับก่อนที่จะมีเสาแรกเรื่องเกี่ยวกับการเมืองไทยก้าวหน้าเสาที่สองสวัสดิการไทยก้าวหน้าเสาที่สามทุกจังหวัดไทยก้าวหน้าวันนี้เสาที่สี่ครับระบบราชการไทยก้าวหน้าซึ่งคงต้องใช้เวลาในการที่จะ recap ให้ทุกคนได้เข้าใจสักเล็กน้อยนะครับว่าความต่อเนื่องของเสาแต่ละนโยบายตั้งแต่เสาที่หนึ่ง มาเป็นเสาที่สองมาเป็นเสาที่สามก่อนที่จะลงรายละเอียดถึงเสาในวันนี้ไทยก้าวหน้านะครับสิ่งที่เราอยากจะเห็นก็คือการเห็นประ
การเมืองครับ
ประเทศไทยเป็น ประชาธิปไตยเต็มใบนะครับการแยกเอาทหารแยกกองทัพออกจากการเมืองให้ได้นะครับทุกท่านอาจจะจำได้เรื่องเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับโดยสสรการเสนอให้ทำประชามติพร้อมกับการเลือกตั้งที่จะมาถึงนี้นะครับการ ลดขนาดกองทัพการยกเลิกบังคับการเกณฑ์ทหารการลด ผลประโยชน์ของทหารเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจที่มาจากกองทัพลดลงนะครับอันที่สามก็คือเรื่องเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนเรื่องเกี่ยวกับนิติรัฐนิติธรรมระบบการ ตรวจสอบการทำงานของ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับศาลตุลาการนะครับมาเสาที่สองในเรื่องเกี่ยวกับสวัสดิการไทยก้าวหน้าเราพูดถึงเรื่องจากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอนเรื่องเกี่ยวกับเบี้ยเด็กเล็ก หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือนเรื่องเกี่ยวกับค่าแรงขั้นต่ำที่ปรับขึ้นทุกปีโดยอัตโนมัติตามค่าเงินเฟ้อหรือการเติบโตของเศรษฐกิจตาม จี ดี พี และเริ่มต้นทันทีปีหน้าที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อวันนะครับหรือจะเป็นเบี้ยผู้สูงอายุ สามพัน บาทต่อเดือนทั้งหมดนี้ก็คงเป็น น้ำจิ้มหลักๆนะครับของสวัสดิการไทยทั่วหน้าเสาที่สองนะครับเสาที่สามเมื่อไม่นานมานี้เราพูดกันเรื่องเกี่ยวกับการกระจายอำนาจการปลดล็อกท้องถิ่น ทุกจังหวัดไทยก้าวหน้าเราต้องการที่จะทำประชามติยกเลิกผู้ว่าที่มาจากการลากตั้งมาจากการแต่งตั้งแล้วก็ก่อให้เกิดการเลือกตั้งนายกจังหวัดทั่วประเทศเราต้องการเพิ่มงบสองร้อยห้าสิบล้านต่อจังหวัดเพิ่มงบยี่สิบล้านต่อตำบลแล้วก็บริการสาธารณะที่ถูกเร็วดีน้ำประปาที่ดื่มได้ให้คนที่ใกล้กับปัญหาได้แก้ปัญหาด้วยตัวของเขาเองนะครับ ส่วนวันนี้นะครับที่เราต้องการพูดต่อ นอกจากเรื่อง สำคัญที่ได้มีพูดกันในวาระในหน้าหนังสือพิมพ์เยอะอย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับค่าแรงเป็นต้นนะครับที่เราเสนอที่ สี่ร้อยห้าสิบ ในปีที่จะถึงนี้กับที่เพื่อนร่วมพรรคฝ่ายค้านพูดถึงเรื่องค่าแรงหกร้อยในปี สองห้าเจ็ดศูนย์เนี่ยก็คิดว่าเป็นไปในทิศทางที่เดียวกันนะครับทุกคนคงจะจำได้ว่าการขึ้นค่าแรงครั้งสุดท้ายสามร้อยกว่าบาทน่าจะสักสิบปีมาแล้วนะครับในช่วงสิบปีที่ผ่านมาค่าเงินเฟ้อสูงขึ้นนะครับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจสูงขึ้นถ้าเราคำนวณนะครับด้วยค่าเฉลี่ยเงินเฟ้อ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ตัวเลขตอนนี้เนี่ยควรที่จะอยู่ที่ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ บาทอันนั้นคือสิ่งที่เราจะคิดนะครับในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราทำให้เศรษฐกิจดีเราดูแล เอส เอ็ม อี ให้มีการเจริญเติบโต สี่ร้อยห้าสิบ บาทในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ ก็เป็นสิ่งที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันก็คิดว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของพรรคร่วมฝ่ายค้านที่เอาผู้ใช้แรงงานมาเป็นที่ตั้งนะครับแล้วนอกเหนือจากเรื่องของค่าแรงเนี่ยผมคิดว่าเรื่อง นอกเหนือจากค่าแรงไม่ว่าจะเป็นสิทธิในการทำงานอย่างปลอดภัยนะครับทำงานไม่เกิน สี่สิบ ชั่วโมงต่อวันนะครับการ ที่มีสิทธิ์ในการรวมตัวตาม ไอ แอล โอ มาตราที่ แปดสิบเจ็ด หรือว่าสิทธิในการลาคลอดของพี่น้องแรงงานก็เป็นสิ่งที่หลังจากที่พรรคการเมืองได้เปิดนโยบายต่างๆไปก็เห็นว่ามีจุดร่วมมากมายนะครับไม่ว่าจะอีกอย่างหนึ่งอย่างเช่นเรื่องผู้ว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากับการมีนายกจังหวัดนะครับก็เป็นไปในทิศทางที่น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีในการแข่งขันของพรรคการเมืองที่เน้นกันในเรื่องของนโยบายราชการที่ดีถ้าจะให้พูดกันสั้นๆเลยจบกันให้ง่ายเลยต้องเป็นราชการระบบสามป ปแรกก็คือโปร่งใส ปปที่สองก็คือมีประสิทธิภาพ ปที่สามก็คือปกป้องประชาชนแน่นอนว่าไม่ใช่รัฐบาลสามปอย่างที่พวกเราเจอมาในช่วง แปด ปีนี้ <laughs> นี่แน่นอนนะครับเป็นสามปเหมือนกันแต่ต้องเป็นสามปที่โปร่งใสที่มีประสิทธิภาพแล้วก็สามารถที่จะปกป้องพี่น้องประชาชนได้ไม่ใช่ รัฐบาลสามปอย่างที่เราเจอกันมาในช่วงแปดปี คำถามก็คืออ้าวแล้วทำไมรัฐบาลสามปในช่วงแปดปีที่ผ่านมามีปัญหาอะไรคุณพิธาทำไมคุณต้องไปว่าเขาอย่างนั้นด้วยเขาก็อาจจะมีประสิทธิภาพเขาก็อาจจะโปร่งใสเขาก็อาจจะปกป้องประชาชนก็ได้ผมคิดว่าเรื่องนี้เราต้องมาดูกันที่รายละเอียดครับว่าตัวเลขมันเป็นไปอย่างที่ เขาเคลมหรือไม่นะครับอย่างที่พลเอกประยุทธ์ไปพูดที่ปปชเมื่อเช้านะครับพลเอกประยุทธ์พูดเรื่องเกี่ยวกับวันต่อต้านคอร์รัปชันโลกว่าเป็นเรื่อง จริยธรรมนะครับเป็นเรื่องบุคคล ท่านนอกสคริปต์ไปนิดนึงบอกว่าได้รับการบ่มเพาะได้รับการสอนมาดีว่าโตมาไม่ให้โกงนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับส่วนตัวบางทีตัวเองไม่ได้โกงแต่คนรอบๆมันอาจจะโกง <laughs> ทุนมันอาจจะโกงมันไม่ใช่แค่โตไปแล้วเราไม่โกงแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับให้คนอื่นรอบตัวเราหรือคนที่เรารู้จักหรือใครก็แล้วแต่โกงไม่ได้ด้วยเช่นเรื่องของตำรวจพิทักษ์สันติราษฎร์นะครับก็แน่นอนครับต้องเป็นตำรวจของ
ในเดียวกัน
ประชาชนนะครับต้องมีการที่ตรวจสอบได้นะครับเป็นตำรวจที่มีความเป็นมืออาชีพไร้ตั๋วนะครับแล้วก็ต้องเป็นตำรวจที่มีความเป็นมนุษย์นะครับคืนทรงผมให้กับตำรวจที่ที่ เป็นมนุษย์เหมือนกับพวกเราสิทธิมนุษยชนให้กับตำรวจชั้นผู้น้อยและนี่ก็คงเป็นรายละเอียดเป็นน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆที่ผมในฐานะหัวหน้าพรรคเป็นคนพูดในเรื่องเกี่ยวกับราชการเพื่อราษฎรอย่างแท้จริงนะครับต่อไปขอส่งเวทีให้เพื่อน